Toyota Alphard นะครับ คันนี้ติดชุดกล่องของ Thule นะครับ ตัว Motion นะครับ XL ตัวกล่องสีดำนะครับ เดี๋ยวดูตัวอุปกรณ์นะครับผม อันนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับ พื้นผิวสีดำเงานะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวชุดกุญแจล็อกนะครับ อ่า ชุดเปิดนะครับผม สามารถเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับผม ตัวชุดยึดจับนะครับ จะเป็นตัวก้ามปูนะครับ ยึดจับสี่มุมนะครับ ตัวกล่องนะครับผม เปิดปิดได้สองฝั่งบรรทุกน้ำหนักได้เยอะนะครับ